สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยนะคะในช่อง Have a Nui's Day ค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาเพื่อนๆค่ะเที่ยวนะคะ ไปดูรายชื่อโรงแรม-ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเริ่มลงทะเบียนวันแรกวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นะคะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้า ไปจนถึง 3 ทุ่มนะคะ ทุกวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจาก ประชาชาติธุรกิจนะคะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้จองเรียบร้อยแล้วได้รับสิทธิ์ก็คอมเมนต์กลับมาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นุ้ยขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราเที่ยวด้วยกันเผยรายชื่อโรงแรม-ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเปิดให้ค้นหารายชื่อโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แล้วนะคะ บนเว็บไซต์ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com ค่ะ สามารถค้นหาโรงแรมที่พัก ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว และธุรกิจอื่น ๆ ที่เข้าร่วมโครงการได้แล้วนะคะ โดยเข้าไปที่เมนูค้นหากิจการ ที่ด้านบนของหน้าจอหรือเข้าไปที่ search merchant เราเที่ยวด้วยกัน .com ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะ ขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ เพื่อนๆที่ใช้งานสามารถเลือกดูกิจการได้ โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักค่ะ ได้แก่ร้านอาหาร โรงแรม แหล่งท่องเที่ยว โดยสามารถคัดกรองได้ตามจังหวัด ช่วงราคาหรือประเภทย่อย เช่น ในหมวดโรงแรมจะสามารถเลือกดูได้ทั้งโรงแรม โฮสเทล รีสอร์ท ที่พักรายวันไปจนถึงโฮมสเตย์ค่ะ บ้านสวนหมื่นบุปผาหัวหิน และทานตะวันโฮมสเตย์จังหวัดเลยค่ะ ขณะที่ในหมวดร้านอาหารนั้นนะคะ ยังแบ่งย่อยเป็น กว่า 25 ประเภท อาทิร้านชาบูสุกี้ยากิ ร้านปิ้งย่างหมูกระทะ ร้านของหวานไอศครีม ผับบาร์ ร้านขายผักผลไม้ ร้านอาหารอีสาน ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านข้าวต้ม ร้านคาราโอเกะ และบุฟเฟ่โรงแรมเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆยังสามารถค้นหาสถานที่ที่ต้องการด้วยการค้นหาด้วยคำที่เกี่ยวข้องตามต้องการค่ะ โดยจะสามารถเริ่มลงทะเบียนใช้สิทธิ์รับส่วนลดได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ 15 กรกฎาคม โดยระบบจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลดได้เป็นวันแรก นับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันนะคะ ทั้งนี้สำหรับการจองโรงแรมที่พักเพื่อนๆที่ได้รับสิทธิ์ส่วนลดของโครงการแล้วนะ จะสามารถจองโรงแรมผ่านช่องทางอื่นๆ นอกเหนือจากเว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com ได้ เช่น จองผ่านผู้ใช้บริการอย่าง Agoda และ Traveloka หรือจองกับโรงแรมโดยตรงได้ค่ะ ขณะที่การรับส่วนลดสำหรับร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว จะเป็นในลักษณะของส่วนลดแบบ e-voucher นะ ซึ่งจะต้องดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเพื่อรับส่วนลดดังกล่าวค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบแล้วนะคะว่าวิธีจะค้นหาร้านอาหารหรือโรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็เข้าไป search ได้นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะขึ้นให้แล้วก็ตามรูปแบบนี้นะคะ และขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ย และถ้าคลิปของนุ้ยเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุ้ยด้วยนะคะ และเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าได้จองโรงแรมอะไรไปนะคะ จังหวัดอะไร ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ